พบกับรายการเที่ยวตามปั๊ม อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สถานีจ่ายน้ำมันชารีปั๊มปตทนะคะ ซึ่งปั๊มปตทปั๊มนี้นะคะ อยู่บริเวณเส้นถนนชัยพฤกษ์มุ่งหน้าไปยังแยกไทรน้อยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ รายการของเราเที่ยวตามปั๊ม อี พี สี่ จะมีอะไรให้ดูบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับปั๊มปตทปั๊มนี้นะคะ ตั้งอยู่บริเวณเส้นถนนชัยพฤกษ์มุ่งหน้าไปยังแยกไทรน้อยนะคะ และก็ปั๊มนี้นะคะอยู่ติดกับสำนักคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนนทบุรีด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าสวยงามและก็งดงามมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาที่ปั๊มนี้นะคะ อยากจะแวะมาถ่ายรูปกับสถานที่นี้ก็แวะเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขาสักหน่อยนะคะ แต่วันที่เรามาเนี่ยเป็นวันหยุดค่ะก็เลยเข้าไปไม่ได้เนาะ มาดูในส่วนของปั๊มกันนะคะ ในปั๊มนะคะก็จะมีของกินมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ให้ทุกคนได้เลือกสรรกันเลยค่ะ อย่างมิสเตอร์โดนัทเนี่ยค่ะเจ้าประจำของปั๊มปตทเลยนะคะ ทุกสาขาต้องมีนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ถ้าใครที่เคยทานก็จะรู้ว่าอร่อยมากจริงๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีร้านค้าต่างๆมากมายนะคะ ที่ปั๊มปตทแห่งนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะมีร้านขายอาหารสัตว์แล้วก็อุปกรณ์สัตว์ด้วยนะคะ นอกจากร้านอาหารคนแล้วนะคะ แน่นอนเลยค่ะ ก็จะต้องมีน้ำเต้าหู้คุณมีนด้วยนะคะ ร้านนี้อร่อยเด็ดมากๆ มีข้าวผัดปูด้วยค่ะ อร่อยมากๆนะคะสำหรับข้าวผัดปูที่นี่นะคะ แล้วก็มีเล้งแซ่บด้วย และที่สำคัญมีร้านขาย gift shop ด้วยนะคะ มีของฝากต่างๆนะคะ กระเป๋าน่ารักๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นร้านลูกชิ้นสวรรค์นะคะ ร้านลูกชิ้นสวรรค์ดิโอลด์สยาม ถ้าใครที่ไปที่ดิโอลด์สยามต้องเคยกิน อร่อยมากๆนะคะ เป็นลูกชิ้นที่แบบเนื้อแน่นเด้งๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ แน่นอนค่ะในปั๊มปตทก็จะต้องมี เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่เรากำลังจะพาไปดูนะคะ นั่นก็คือร้านหมูปลาร้าค่ะ เป็นร้านหมูทอดแล้วก็ขายกับน้ำจิ้มปลาร้ารสเด็ดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังตั้งร้านอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ มันไม่ได้มีแค่ร้านต่างๆอย่างเดียว มีร้านรถเข็นด้วยนะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ดีนะคะ หรือว่าเป็นร้านน้ำต่างๆก็ดีนะคะ มาฝั่งนี้นะคะ มีผัดไทยด้วยนะคะ แต่หาผัดไทยไม่เจอนะคะ มีป้ายอยู่นะคะ ร้านนี้ก็ปิดไปแล้วนะคะ เสียดายมากเรามาเย็นไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าไฮไลท์ที่สำคัญเลยเนี่ย ไฮไลท์ที่สำคัญเลยเนี่ย เราชอบตรงนี้ค่ะ ตรงที่ปั๊มนี้นะคะ เราสามารถมาซักผ้าที่นี่ได้นะคะ ดูสิคะ มีบริการให้ซักผ้าด้วยนะคะ เป็นเครื่องหยอดเหรียญนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่ามหัศจรรย์จริงๆนะคะ หาได้ยากจากปั๊มอื่นนะคะ แต่ว่าหาได้จากปั๊มนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณล้างรถ ซ่อมรถนะคะ เป็นการดูแลรถต่างๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอให้ดูชัดๆอีกสักรอบนะคะ สำหรับร้านซักผ้านะคะ บอกเลยว่าใครนะคะที่วันหยุดนะคะ ไม่รู้จะไปซักผ้าที่ไหนนะคะ ก็มาซักที่นี่ได้เลยนะคะ สำหรับปั๊มนี้นะคะเหมือนกับเป็น เอิ่ม สถานที่สถานที่หนึ่งเลยนะคะ ที่เราเข้าไปอยู่เมืองเมืองหนึ่งแล้วมีทุกอย่างให้เราเลือกสรรนะคะ ดูสิครับบริเวณลานจอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปหาจุดสวยๆถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเที่ยวตามปั๊มใน อี พี สี่ นี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการเที่ยวตามปั๊มได้ใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ